ครับผมท่วมหัวแล้วครับท่านด็อกเตอร์นะครับ ของคุณอาข้างบ้านครับหลุมที่ให้เบิ้งเมื่อกี้นี่แหละ นะครับ เป็นแต่มาเฮ็ด <laughs> ถ่ายรูปถ่ายหยังอยู่เด้ขันมาทางพี่เดี๋ยวผมสิมาพามาแนะนำ นะครับ ยอดเหลืองใบใหญ่ครับ อันนี้เป็นกิ่งตอนครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งกิ่งตอน แม่พันธุ์ครับที่ปลูก บ่ทันได้พอ2 ปีดอกก็ตามวันที่เนาะวันที่ 21 พฤษภาคม 63 ครับผม อันนี้สั่งกิ่งตอนแม่พันธุ์จากสระบุรีนะครับ เป๊ะอยู่ครับผม ว้าว นะครับ เพิ่นยังออกหมากออกดอกมาเรื่อยๆครับ เหตุที่ผมเอาท่อใส่นี่เพราะว่ามัน มีหมามาขวดครับ บางต้นก็ โงยก็มีนะครับปลูกใกล้พี่เลี้ยงตะกบเนาะ ในวงท่อเดียวกันนี่แหละ แต่จุดสำคัญคือตรงนี้ครับ ใต้ท่อนี่ครับผมก่อนที่เสียวท่อมาใส่นะครับ ผมก็เฮ็ดตามสูตรพระยืนนะครับ คือ ความลึกประมาณเมตร 20หรือเมตร 50นี่แหละมันหลายปีเนาะผมก็จำไม่ได้แต่ลึกเมตรกว่าๆแน่นอนครับนะครับ ตอนนี้ผักหวานก็ท่วมหัวแล้วล่ะยอดเหลืองใบใหญ่ครับของแท้เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งครับผม ครับเปรียบเทียบเอากับนิ้วมือเนาะ อันนี้ชัดเจนครับชัดเจนแน่นอน นะครับ ปีหน้าปีเฮือคือสิได้ เอาซุปนี้เราไปเพาะ นะครับ ครับ อันนี้อัปเดตยามเบิ้งยามเช้าๆครับ ผักหวานปลูกโดยกิ่งตอนนะครับ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 63ครับผม หลุมที่คุณอาเพิ่นปลูกกันนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่ง ครับพามาเบิ่งผักหวานงามๆยามมื้อเช้า นะครับ หลุมนี่เป๊ะๆครับผมตามสูตร นะครับสูงท่วมหัวแล้วครับ ของจริงครับผม ดินมองนี้ ก็คือที่เห็นในรูปก้อนๆนั่นแหละครับ อันนี้เป็นกิ่งตอนครับผม ใกล้สิพอ2 ปีแล้วละ เดือนกรกฎาเนาะ ทางใต้ก็เป็นเบี้ยน้อยๆครับ ตามสูตรเฮาค่อยไปเรื่อยๆครับ เบิ่งความสวยงาม ส่วนนี้เป็นอีกมุมหนึ่งครับ สมัยก่อนนี่มันเป็นหินแห่เนาะมองง่ายๆ ก็ขุดหินแห่ออกครับ แล้วก็ปรุงดินใหม่ตามสูตรพระยืนครับ ตอนนี้ก็ท่วมหัวยันมือแล้วล่ะนะครับ ก็ได้เก็บยอดแล้วครับ อันนี้ปลูกเมื่อ 2 พฤษภา 61 นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับผม เขียนป้ายไว้ชัดเจนครับ นะครับ ยอดเหลืองใบใหญ่ครับผม เฮ็ดนำพ่อกอนำคู่ครับ บ่ได้เฮ็ดทรงเดชไปเนาะครับ สวยงามครับผม ทุกต้นในสวนนะครับ ที่ใช้สูตรเดียวกันเบิดครับ นะครับ ดินเดี๋ยวนี้ก็ยังหลวมอยู่ครับ ให้เบิ่ง อันนี้ปลูกจากกิ่งตอนครับ ตามสูตรพระยืนเฮา ครับ 2 สิงหา 63 ครับผม ครับผม ตามสูตรคือเก่าครับ อันนี้ก็ปลูก 5 ธันวา 64 ครับผม เนาะ หลุมลึกหลวมกว้างคือเก่า ตรงนี้มันเป็นบ่อปลาครับ บ่อปลาที่เขาเจ้าถมลงเรื่อยๆครับ บ่อปลาปูพะยางประมาณนั้นแหละครับ บ่อปลาดุกครับ เขาเจ้าเซาเลี้ยงแล้วก็เลยเฮ็ดเป็นหลุมผักหวานครับ ต้นนี้รู้สึกว่าสิมีผดมีดอกนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผม โดยรวมก็สิเป็นกล้วยนี่ครับ เพิ่นเฮ็ดไว้จั่งซี้เด้อ กิ่งตอนครับ การปลูกกิ่งตอนต้องใส่ใจในฮ่มจักหน่อย อันเฮ็ดขี้ไร่บ่ได้กินเด้ว่าซั่น ต้องดูแลเรื่องความชุ่มชื้นจักหน่อยนะครับ หางาไม้งาไหลมาใส่ไว้จักหน่อย สิเป็นก้านมะพร้าว เป็นสะแลนครับ คือให้มันมีความชุ่มชื้นครับ หน้าแล้งนะครับ นะครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับผม ที่ใส่สูตรพ่อยืนในการปลูกนะครับ เป็นกิ่งตอนครับ ปลูกเมื่อวันที่ 9 กันยา 64 นะครับ ก็คือกันครับ ดินหลวม ล้วน ลึกนะครับ ที่ใส่พี่เลี้ยงก็คือต้นตะกบครับผม อยู่ตรงกลางเนาะ อันนี้คือเพิ่นถอดยอดใหม่ครับ นะครับ อวบอวบอ้วนอ้วนยอดเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ครับผม <laughs> บ่แม่นต้นฟืนเด้ ง่าย <laughs> เปรียบเทียบกับนิ้วมือครับผม กิ่งตอน 6 เดือนครับ ประมาณนี้ครับผมนี่ก็เป็นพดเป็นหยังก่อนละนะครับ ที่สวนผมสิเป็นเน้นกิ่งตอนที่เป็นต้นแม่พันธุ์ครับพื้นที่ผมหน่อยนะครับอันนี้เป็น เพชรโนนไทยครับมะขามเทศ เอาไว้5ต้นตะกบมันตายครับ ครับยอดเหลืองใบใหญ่ทุกต้นครับผม กับพื้นที่หน่อยๆต้องเฮ็ดให้คุ้มค่าที่สุดครับ นะครับ กำลังสีงามครับผมเอาสูตรพระยืนไปใส่บ่ผิดหวังครับ ครับสวัสดีครับ